เอามาดูอีกรอบด้วยนะครับ สวัสดีครับ และและผมไม่เห็นว่าคลิปที่แล้วนะสระน้ำที่ผมสร้างอันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าที่ดังมากเลย ซึ่งคุณรู้ไหมจริงๆแล้วผมกะจะให้มันมีแค่ อี พี เดียวนะสร้างสระน้ำเนี่ย แต่ในเมื่อเห็นว่ามันดังขนาดนี้ก็ ก็ช่วยไม่ได้ละ และอาจจะได้ยินเสียงฝนหน่อยเพราะฝนตกนะครับ ได้ยินเสียงหน่อยจังไหมนะแป๊บหนึ่งนะเอออ้าไอ้เนี่ยอะไรเนี่ย โอเคทุกคนสิ่งต่อไปที่ผมจะทำผมจะทำให้อันนี้มันเอ่อยังไงดี ให้มันดูเป็น เป็น ดี <laughs> โอ้ยเออเป็น เป็นอะไร อืมอ๋อเป็น เป็นที่เล่นมากขึ้นนะครับทำให้มันดูดีมากขึ้น นี่นี่แหละ โอเคแบบติเออโอเคอะไรนะ และและผมคิดว่าจะในอนาคตผมว่าผมจะทำระบบสมาชิก แต่น่าจะอีกนาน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 เลยแหละ โอเคแล้วจะสร้างให้มันดูดีขึ้นแล้ว เพราะจะได้เอาตรงนี้ออก เดี๋ยวใส่บันไดไปแทนแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้ผมว่าสร้างให้มันมีหลายชั้นนะครับ ครับ เพราะว่าจะได้กระโดดแบบ ถ้าหากมาอยู่ชั้นบนสุดก็จะจะสามารถกระโดดสูงสูงแบบนี้ได้ แล้วก็อาจจะบางทีถ้า ถ้าหากคนเซียนหน่อยก็ได้จะ เมื่อกี้เสียงอะไร เอ๊ะแป๊บนึงนะนี่คือถ้าหากคนเซียนหน่อยก็จะแบบนี้ นี่แบบทำแบบนี้ได้เลย ถ้าคนเซียนหน่อยนะ อ่ะทำไมพอเดินอยู่ตรงสนามมันเดือดแล้วเนี่ย เมื่อกี้ทำไมวิ่งเร็วจังวะ เฮ้ยเฮ้ยโอเค แล้วผมขอคิดก่อนนะว่าสิ่งที่ผมจะอัพเกรดต่อไปมันคืออะไรนะ ผมคิดว่าผมจะเพิ่มเติมตรงสไลเดอร์ให้มันดูดีขึ้น เอ้ยเอ๊ะโอเค อืม ถ้าจะใช้ได้ละ หรือเปล่า ตรงนี้ที่เป็นบันไดตรงอย่างนี้ เดี๋ยวจะอัปเดตให้หน่อยละกัน ให้มันมีที่กั้นด้วย จะได้ไม่ตกตก ดูดีขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อือหือโอเค ปักทอสด้วย อย่าลืมปักทอสด้วย และต้องขอโทษอีกทีนะครับ ที่อาจจะมีเสียงฝนเข้ามานิดหน่อยหน่อยหน่อย เพราะว่าบ้านผมฝนตกนะครับ หรือถ้าหากบ้านทุกคนคนนั้นฝน ตอนที่ทุกคนดูตรงที่ผมอยู่ฝนมันไม่ตกก็บอกได้นะครับ อืม ในช่องคอมเมนต์เลย เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวผมไปอ่านหมดเลยนะครับ เพราะว่าผมชอบอ่าน โอเค เอา โอเคนี่ก็สร้างเป็นหลังคาเผื่อฝนตกอยู่ตอนนี้ ตอนนี้นั่นแหละ โอเคสิ่งต่อไปที่จะสร้างคืออะไรดีหนอขอคิดก่อนนะนี่ผมได้สร้างอะไรนิดๆหน่อยๆเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาทัวร์ โอเคถ้าหากคุณมาตรงนี้คุณก็จะเห็นเห็นที่เด้งดึงที่มีหลายชั้น ตุ๋งตุ๋งตุ๋ง และก็โอ้แต่ว่าอาจจะเดินตอนเดินจะเดินช้านิดหน่อยนะครับ ว้า เออแต่ถ้าหากขึ้นบันไดอาจจะขึ้นยากหน่อยนะนะครับโอ้นี่ก็สามารถกระโดดได้หลายชั้นเลยนะครับ โอเคไปชั้นชั้นต่อไปเลยนะครับโอเคนี่คือชั้นที่สาม นะ เออว่าไฟฝนมันตกเหมือนตอนนี้เลยแฮะดูดิ ชั้นที่สามเดี๋ยวจะจะว้าวปุ้ง ปุ้งตี เป็นไงล่ะและนี่ก็ถ้าหากคุณคุณมาตรงนี้คุณก็จะเห็นสไลเดอร์ตรงนี้นะครับ ที่คุณสามารถ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาได้ไงเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแมงมุมมาไงอะ เออ แมงมุม ไม่ไหว เย่เออโอเคผมจัดการแมงมุมเสร็จแล้ว อ่ะโอเคและตรงนี้คุณก็สามารถเล่นน้ำได้สนุกปูจริงๆก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ และผมคิดว่าผมจะมาทำให้มันลึกขึ้น นิดนึง เพิ่มขยายความลึกนิดหน่อย ไอ้คนที่ตัวสูงจะได้ชอบชอบไม่ก็คนที่แบบอยากท้าทายอะไรเงี้ย อืม อืม ใช่ไหมโอเคเสร็จแล้ว และตรงนี้ถ้าหากคุณหิวแล้วก็ระหว่างที่เล่นน้ำก็มีอาหารตรงนี้ให้คุณกินด้วย เอออ่ะเอาติดติดเตะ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 จำไว้นะคะว่า อ้าวเดี๋ยวโอเค เราสามารถเอาอาหารจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมขอเบอร์เกอร์ชิ้นหนึ่งครับ โอเค หากินงะ งำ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 อร่อยมากเลย เออ เคยเป็นการ การแกล้งกินที่สุดยอดมากเลยครับโอเคเพราะฉะนั้น คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แหละครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผู้ติดตามใกล้ถึงร้อยห้าสิบ คนแล้วเหลืออีกเก้าผู้ติดตามแค่นั้นเอง โอเคเพราะฉะนั้นบ๊ายบาย